วันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมอันยิ่งใหญ่ ก่อนเปิดเทอมยิ่งใหญ่มากๆ เพราะว่าไม่ได้จัดมา1ปีเต็ม
พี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  จะมา
ฮัลโหลค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่วง PPsmurf อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมอันยิ่งใหญ่ ก่อนเปิดเทอมยิ่งใหญ่มากๆ เพราะว่าไม่ได้จัดมา1ปีเต็ม นั่นคือกิจกรรม First Meet ของ JC ค่ะ คือมันเป็นงานที่ปอรอคอยมากๆ เพราะว่าอยากจะไปแจว ในวันนี้เนี่ยปอก็เลยจะพาทุกคนนะคะไปดูบรรยากาศการแจวความม่วนของ JC หรือว่าแจวเซนเตอร์นะคะว่ามันเป็นยังไง จะมาดูว่ามันดีแล้วมันม่วนจริงหรือเปล่า ก็ ติดตามชมได้เลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตไปกินข้าวแล้วก็เตรียมตัวใดๆก่อนเนาะ
และนี่จ้าหลังจากเราอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็มาแต่งหน้ากันสิ่งแรกที่ลืมไปไม่ได้อย่างเด็ดขาดเลยนะคะนั่นก็คือการทากันแดดนั่นเองจ้า ซึ่งกันแดดตัวนี้เนี่ยเป็นกันแดดที่ปอรักมากๆเป็นน้องใหม่ที่รักที่สุดไว้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังกันนะคะ หลังจากนั้นปอก็จะลงคอนซีลเลอร์ก่อนเนาะลงแถบๆรอยสิวรอย แผลต่างๆใดๆแล้วหลังจากนั้นเราก็จะลงด้วย cushion จ้ะที่เลือกใช้ cushion เพราะว่าจะได้ไม่ต้องทาอะไรเยอะแล้วหนักเหมือนรองพื้นนั่นเองแล้วหน้าเราก็จะมีความธรรมชาติ glow up ซึ่งตัวนี้เป็นของจองแซมมุนนะจ๊ะ ก็พอลง cushion เสร็จนะคะปอก็จะลงด้วยแป้งฝุ่นต่อเลยถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยงานที่เป็นงานกลางวันหรือว่างานที่ต้องใช้หน้าหนักๆเนี่ยก็จะใช้เป็นแป้งพัฟเนาะแต่ว่าปอขอเลือกเป็นแปรงนะคะไม่ว่าจะงานสถานการณ์ไหนเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบหน้าหนาๆมากจริงๆและนี่ก็คือหน้าที่ลงแป้งฝุ่นและเครื่องสำอางไปแล้วเล็กน้อยนะคะก็ไม่เล็กน้อยหรอกก็คือทั้งหน้านั่นแหละ ก็โทนที่เลือกใช้วันนี้นะคะก็คือชมพูส้มแดงคือทุกอย่างเลยเพราะว่ามั่วมากๆหยิบอะไรเข้ามือก็แต่งเลยนั่นเองนะคะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการกรีดตานะเพื่อแบบเอ้ยตาเราจะได้ดูโตขึ้น และแล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะคะและนี่ก็คือ finish look ของปอนะคะเป็นการแต่งหน้าที่ใช้เวลาน้อยมากเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้พิถีพิถันเรื่องการแต่งหน้าหยิบอะไรเข้ามือก็จับแต่งจับแต่งนั่นเองและนี่ก็คือลุคสำหรับการไปแจวนั่นเองนะคะกางเกงยีนขายาวและรองเท้าผ้าใบเท่านั้น
กำลังจะเริ่มแจวกันนะคะ เอ้ยยังไม่เริ่มแจวอันนี้คือแบบแยกฐานอยู่เดี๋ยวเราค่อยมา ดูการแจวกัน สำหรับธีมแจวของสันเก่าจะเป็นยังไงคะ
ก็ขออุบไว้ก่อน
ไม่บอกเพราะยังไม่ได้คิด
ตายละ
ไม่ได้ไม่ได้ ก็จะมีจุดลงทะเบียนโอ๊ยอะไรอ่ะ <laughs> สั่นสะบัดเลยอีดอกเหนื่อยมาก คนเดียว คนเดียวสะบัดอยู่คนเดียวอีสองคนนี้คือ ยืนดูความอนาถ
ให้กำลังใจ
ดูความอนาถของอีนี่ค่ะ
ใช่
ดิฉันถ่ายตอนจบแล้วค่ะ จบแล้วค่ะเธอ ดิฉันถ่ายตอนจบพอดีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะแต่เรามีฟุตมาให้ดู ไม่มีเหมือนกันไม่ได้ถ่าย
ค่ะ
ที่เรากำลังจะไปต่อไปคือไปทำอะไรคะ
ไป
ไป
ไปสันโตค่ะ
สันโตที่คณะอะไรคะ
ไม่บอก
เอา โมบอกแทนมันหน่อยดิสันโตคณะอะไรคะ รอติดตาม อีสานไม่มีใครช่วยกูเลยเฮ้ยกูว่าอันเนี้ยเฉลยแล้ว
เอ้า
กำลังจะส่งให้เมธเลยหนึ่ง ว่าเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะทุกคน แต่เนี่ยคือยมแล้ว
อย่าเพิ่งยม
ไม่ทันแล้ว
เอา
โทษที ไม่ใช่ ไม่อะค่ะ พื้นที่ให้เราตึกวินด้วยตึกวินบาเยอะมาก ใหญ่มาก ใหญ่มาก เจซีไม่ใช่ลูกฟ้าเหรอ ใช่ แคบไม่ไหว แคบงง เราไม่เคยสอนจากคณะไหนเลยคณะตัวเองก็ไม่เคย เอางงไม่ต้องพูด จุ๊จุ๊
และนั่นก็คือทั้งหมดทั้งมวลของงาน First Meet JC นะคะ คือม่วนมาก แล้วแบบมาตีมงานวัดเซิงๆแบบเพลงลูกทงลูกทุ่งคือแบบ จี๊ดมาก จริงๆ ภาพที่เราเอามาเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ มันยังมีอีกเยอะมาก คือกิจกรรมมันแบบมันสนุกจริงๆอะแต่เรายกกล้องถ่ายไม่ได้เพราะว่าเราอะจอยอยู่ เราไปแจวอยู่ เราไปสันอยู่อย่างเงี้ย คือมันดีมากๆ ก็ขอขอบคุณน้องๆ 64 เนาะที่ทำมันออกมาได้แบบดีจริงๆอะไรอย่างนี้ และที่สำคัญปีนี้คือพิเศษมากคือมีการสันโต้กับคณะอื่น นั่นก็คือคณะวิศวะนั่นเองจ้า ซึ่งก็คือโหสุดฤทธิ์เหมือนกันวิศวะก็ใส่สุด JC ก็ใส่สุด ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณที่ดูมาจนถึงวินาทีนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย
แกตากฝนมาเหรอ?